ไปไปดูที่ Microsoft หน่อยนะครับ Microsoft มีการ say Chinese hacker นะครับ compromise critical ยู เอส infrastructure อุ้ยแรงเหมือนกันนะ Microsoft มีการพูดนะฮะว่าเอ่อ Tech Giant Microsoft นะครับ has said Chinese government นะครับ back hacker นะครับเอ่อเป็นการชี้ไปเลยนะว่า government รัฐบาลจีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังการแฮ็กนะฮะของ ยู เอส infrastructure เลยนะฮะซึ่งการพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอนแหละมันคือการประกาศอะไรบางอย่างชัดเจนเลยนะ Microsoft ก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันจริงๆ Microsoft เนี่ยมีปัญหากับจีนมานานแล้วนะครับสังเกตว่า Product ต่างๆในในจีนเนี่ยแบนไม่มี Microsoft นะแบน Microsoft แบบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับถ้าคุณไปดูตัว Microsoft Office นะครับบอกว่าแล้วคนจีนเขาไม่ใช้ Microsoft Office หรอไม่ใช้นะครับมี Office ของตัวของเขาเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่ยังใช้อยู่ก็คือ Windows อันนี้อันนี้ยังต้องใช้นะครับแม้กระทั่งตัวระบบ Cloud Azure เนี่ยนะผมไปหาข้อมูลมาล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อนุญาตให้ Microsoft เนี่ยเข้าไป operate cloud system นะในในจีนได้นะครับเพราะว่ามองว่านี่คือการรั่วไหลของข้อมูลนะครับว่าถ้าเราสามารถอัปโหลดข้อมูลขึ้น cloud ของ Microsoft ได้ข้อมูลก็จะไหลออกนอกประเทศนะครับซึ่ง Microsoft เนี่ยก็แก้แผนด้วยการ assign agent เข้าไปนะครับก็คือให้บริษัทที่เป็น agent เนี่ยไปดำเนินการ Azure แทนนะครับในในในจีนนะครับแต่ว่าแต่ว่า Azure ในจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนละ Azure กับ Azure Global นะคนละวงกันนะครับเช่นเดียวกับ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็เอ่อ assign agent สองเจ้าไปนะฮะไปไปทำ เอ ดับเบิลยู เอส ในจีนนะครับจะมี เอ ดับเบิลยู เอส China กับ เอ ดับเบิลยู เอส เอ่อ Global นะซึ่งก็จะคนละวงกันเช่นเดียวกันนะสังเกตว่าสงคราม Data ก็ปะทุขึ้นกันพอสมควรนะครับแต่ละประเทศก็กีดกันไม่ให้เข้ามานะในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเอ่อ Microsoft ครับตอนนี้ประกาศล่าสุดเนี่ยผมพาไปดู Copilot นิดนึงนะครับ Copilot ของ Microsoft คือประกาศรวม Integration ของ Windows กับตัว ChatGPT เข้าไปด้วยกันนะครับเราก็จะมี Copilot เกิดขึ้นข้างๆ Windows นะฮะตอนนี้ประกาศเรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถกด Introducing Copilot ด้านข้างได้แบบนี้นะครับก็คล้ายๆกับ ChatGPT เป็นผู้ช่วยคุณเป็น Assistant คุณก็บอกว่าให้ทำอะไรนะครับให้เปิดนู่นเปิดนี่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็เปิดให้ search ข้อมูลให้อืมอ่าตั้งเปลี่ยนธีมตั้งเวลาอะไรเงี้ยเป็นก็เป็น Assistant แหละที่เป็น เอ ไอ อะนะอืม เรื่อง Document ก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณเอา พี ดี เอฟ ลากแปะไปแล้วคุณก็บอกไอ้ตัว Copilot บอกว่าช่วย summarize ให้หน่อยสิ เรายังไม่ทันแม้กระทั่งจะเปิดไฟล์เลยนะครับ เราลากไฟล์ลงไปแล้ววาง แล้วเราก็บอกว่า ช่วยสรุปให้เราฟังหน่อย มันก็สรุปว่า document นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือลากลงไปแล้วบอกว่าช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังหน่อยนะ มันก็จะแปลให้ อันนี้ในมุมของ Artwork นะครับ Copilot ก็สามารถสร้าง Artwork ได้นะครับ บอกว่าไปสร้าง Artwork ร้านกาแฟหน่อยสิ แล้วก็เปิด เปิดแล้วเราก็แก้ไอ้ตัวเนี่ยตัว ตัว text นะให้เป็นชื่อร้านเราอะไรประมาณนี้ก็ส่งไป ก็เอ่อ Microsoft บุกหนักพอสมควรนะครับ เรื่องของการสร้างอะไรแบบนี้นะฮะ เอาไป integrate ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็น่าจับตาแล้วกันว่า Microsoft จะไปยังไงต่อนะครับ